พี่น้องครับ ผมเห็นวันนี้เนี่ย ที่นายกถูกถอดถอนเนี่ย บางคนหัวเราะโอ้ยดีใจ ผมเห็นแล้วครับ เศร้าครับพี่น้อง เศร้า นะครับ ประเทศไทยเนี่ย ผมไม่เห็นรัฐบาลไหนที่ นะครับทำเพื่อประชาชนหรอกครับ ยิ่งคนยากคนจนเนี่ยนะครับ เป็นรากหญ้าเนี่ย ก็มีพรรคนี้แหละครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับที่เป็นรัฐบาลเนี่ยแหละ แต่เขากำลังทำหลายๆอย่างนะครับ หลายอย่างพี่น้องลองไล่เรานึกดูนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ย20 บาทเนี่ยก็กำลังจะทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ครับ แล้วก็การรักษาพยาบาลที่มันดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอโรงพยาบาลแล้วนะครับ มาซื้อยาตามร้านค้า ที่เกี่ยวกับการบริการของเกี่ยวกับ ร่วมกับรัฐบาลเนี่ย นะครับ มีร้านขายยาหลายๆร้านนะครับคลินิก ที่มาเป็นส่วนร่วม ของรัฐบาลเนี่ย ก็อำนวยความสะดวก นะครับ ให้กับประชาชน นะครับ ปราบยานะครับปราบยาเสพติดเนี่ย นะครับ หลายอย่างครับพี่น้อง นะครับคอลเซ็นเตอร์เมื่อก่อนเนี่ยนะครับมีคนร้องไห้ร้องห่มครับฟูมฟายเนี่ย นะครับ หลายๆคนหลายๆหมู่บ้านหลายๆ นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้านะครับ เกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์เนี่ย นะครับคนจน นะครับหลอกเอาเงินจากบัญชีไป คอลเซ็นเตอร์นะครับ เขาปราบนะครับรัฐบาลนี้เขาก็ปราบเอาจริงเอาจังนะครับ แล้วก็เขาก็จะสร้าง นะครับ สถานบันเทิงในครบวงจรเนี่ยนะครับ ก็มีที่ว่าคาสิโนอยู่ข้างในนะครับ ทำให้กัมพูชาเนี่ยเขาไม่พอใจนะครับ กับ พวกธุรกิจเทาเนี่ยสีเทาๆเนี่ยไม่พอใจนะครับ เขากระโดงนี่ ที่ทำ กับมาตั้งแต่กี่รัฐบาลแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็น นะครับของหลวงพื้นที่หลวง นะครับ ตอนนี้ก็สวนะครับหัวสวเนี่ยนะครับ รัฐบาลนี้กำลังจะทำอยู่นะครับกำลังจะทำอยู่เนี่ย ผมไม่เข้าใจนะครับ พี่น้องที่เห็นต่างคิดยังไง นะครับทำไมคิดสั้นๆตื้นๆหรือ รับเงินรับทองอะไรเล็กๆน้อยๆเราผมก็ไม่ก้าวล่วงนะครับ แต่ทำไมความคิดที่เขาสร้างให้เราเนี่ยทำไมไม่เห็นคุณค่าครับ ทำไมไม่เห็นคุณค่าที่ว่า เขาเห็นคุณค่าของคนรากหญ้าเนี่ย นะครับ เราเป็นเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่กลางถนนเนี่ย พี่น้องมีตังค์เหรอครับ พี่น้องรวยเหรอครับ อยากถามนะครับ คนที่ เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะไอ้แกนนำต่างๆเนี่ยที่มาไล่รัฐบาลเนี่ย ดูดิ เขากระโดงเนี่ยเขาเคยพูดไหม หัวสวเนี่ยเขาเคยพูดไหมแม้กระทั่งพรรคประชาชนเนี่ย หมดพี่น้องเฮ้ยพี่น้องหมดทุกอย่างเลย นะครับ ครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เนี่ย มันหลายสิ่งหลายอย่างเรานึกค่อยๆนึกค่อยๆลำดับนะครับ ว่าเขาทำเพื่อใคร ทั้งที่เขาก็มีเงินมีทองนะครับ ขายชาติขายชาติขายชาติตรงไหน ใครจะซื้อขายกันง่ายๆถ้าขายชาติเนี่ยมันต้องมีลำดับมีขั้นตอนมีต้องเยอะแยะ ใครจะเซ็นอะไรสักอย่างเนี่ยนายกไม่ใช่ว่า ไปขายแบกกับดิน ไปขาย ผักขายไม้ที่ไหนนะครับ มันเป็นวาทกรรม นะครับวาทกรรมของพวกม็อบนะครับ เรามาพูดมา ผมสงสารประเทศจังเลยนะครับกำลังจะไปได้ดีเนี่ย ถ้ามันผ่านลงนี้ไปได้แล้วก็ เขาก็แก้ไขให้อยู่นะครับเนาะ โอ้ ผมยังเสียดายเลยครับ ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวียดนามเนี่ย รู้สึกว่าจะ30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ย40 ปีเนี่ย30-40 ปีเนี่ยเวียดนามเนี่ยเขาล้าหลังเรา20 ปี ตอนนี้เขาจะแซงเราอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้เขามี นะครับ สถานบันเทิงครบวงจรนั่นแหละ Entertainment Complex เนี่ย ตอนนี้เขามีแล้วเนี่ยเขากำลังจะนะครับเขาโหวตผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปเขาก็นำหน้าเราแล้ว นะครับ รอบบ้านรอบเมืองเราก็มีหมดแล้ว มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยนะครับเราไม่อยากให้ประเทศชาติเดินข้างหน้านะครับ ความจริงผมก็ไม่อยากพูดนะครับ ก็จากใจนะครับนะครับ คนที่เห็นต่างนะมันโง่ครับ มันแค่ความสะใจหรือความที่เกลียดชังอะไรทั้งหลายนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ รักชาติเหมือนกันอย่าไปแบ่งรักคนเดียว ผีบ้าผีบอรักคนเดียวนั่นแหละนะครับผู้อื่นเขาก็รักมันก็ต้องแสดงออกกันขนาดนี้นะครับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ย พวก หิวแสงทั้งหลายเนี่ย ยกเยกยกเยกเคารพกันอยู่กวนเขา ให้เขาลำบากใจนะครับ ไม่เข้าใจ ประเทศไทยเนี่ย กุ้งประเทศที่ไม่ใช่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครเนี่ย มีอิสระทุกอย่างเนี่ย แต่ทำไมไม่เจริญสักทีเนี่ยดูคนที่ประเทศที่เขา เป็นเมืองขึ้นคนนั้นเมืองขึ้นคนนี้เนี่ย เขาก็ไปแล้ว สิงคโปร์เมืองเล็กๆมาเลเซียยังนายกเขายังเคยมาเรียนเมืองไทยเนี่ยมาดูการปกครอง อันนี้เขาแซงไปแล้ว มาเลเซียฟิลิปปินส์เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยไปแล้ว คงชนะประเทศเดียวนะชนะพม่าเนี่ยแหละไทยเนี่ย มันปวดหัวมากเลย ไม่รู้ใครให้ยากินเนี่ย แบบความเชื่อต่างๆหลายๆอย่างเนี่ย เขาทำให้คนไทย คนจน ลืมตาอ้าปากเนี่ย เมื่อก่อนกันที่ จะนำข้าวกัน เขาลืมทำให้ลืมตาอ้าปากได้จนเขาต้องหนี เร่ร่อนเนี่ยนะ ก็เพราะใครเนี่ยครับเขาทำให้จนเขาเมินแล้วตัวนี้ ต่อไปแล้วเขาดูนะครับ ไอ้ คดีต่างๆที่มันใหญ่ๆเนี่ยอย่างเขากระโดงเนี่ย กับสวเงี้ยหัวสวเนี่ย นะครับและอีกหลายๆอย่างนี่เขาก็จะหายไป เขาทำไม่ติดต่อแล้ว พี่น้องไม่รักประเทศหรอกครับ คือ รักแต่ปากนะครับใจไม่ได้รัก